ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังนำโชคช้างไทยนะผมยินดีต้อนรับแม่ๆนะครับผม ครับวันนี้นะครับผมเราก็ มีเรื่องนะครับผมให้แจ้งให้แม่ๆได้ทราบนะครับผมว่า เราจะไปที่ไหนกันนะครับผมมีเรื่องอะไรบ้างนะครับผม ครับ วันนี้นะครับผมเราก็ จะพานำโชคนะครับผม ไปทำงานนะครับผมพานำโชคออกไปทำงานนะครับผมเพราะว่าถึงเวลาที่เรา ต้องไปแล้วนะครับผมถึงเวลาที่เราต้องทำงานนะครับผม นะครับเขาเรียกตัวนะครับผมเราก็ไปนะครับผม นะครับหลังจากที่เรา ตกงานนะครับผมไม่มีรายได้มาสามปีแล้วนะครับผมไม่มีรายได้มาสามปีแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับผมเลิกงามยามดีนะครับผม แล้วก็จะพานำโชคผมไปทำงานนะครับผมที่ภูเก็ตนะครับผม นะครับไปทำงานที่ภูเก็ตนะครับหลังจากที่ ตกงานเนาะนะครับผมรอเวลามาสามปีนะครับช่วงโควิดนะครับผม ทำให้เราไม่มีรายได้นะครับผม ครับ แล้วก็ ถึงเวลาที่เราต้องพา นะครับผมน้องช้างนะครับผมนำโชคออกเดินทางนะครับผม ก็บ้านหลังนี้นะครับผมก็ยังเป็นของนำโชคเหมือนเดิมนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับผม เวลานำโชคเหนื่อยนะผมกลับมานะผมก็ได้มาอยู่บ้านนี้เหมือนเดิมนะครับผมบ้านหลังนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ นำโชคก็คงต้องกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมถึงเวลาที่เราเหนื่อยเราก็ต้องกลับมาบ้านนะครับผม แล้วก็มีบ้านไว้ต้อนรับนะครับผมรอรับให้กับให้กับนำโชคนอนนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผมที่ร่วมแรงร่วมใจผมสร้างบ้านนะผมไว้ให้กับนำโชคนะครับผม บ้านหลังนี้ก็จะอยู่กับนำโชคตลอดไปนะครับผมเพราะนำโชคก็อยู่ในครอบครัวเรานะครับ เวลาเราเหนื่อยเรา จะกลับมาบ้านนะครับผมนำโชคก็จะได้มีบ้านหลบแดดหลบฝนนะครับผมเวลากลับมาจากที่ทำงานนะครับผม ก็ถ้าเปรียบเสมือนก็เสมือนคนเรานะครับผม ที่แบบว่าต้องออกไปทำงานเนาะนะครับผม จากบ้านไปไปทำงานนะครับผมพอเราเหนื่อยเราก็กลับมานะครับผม กลับมาพักผ่อนที่บ้านนะครับผม เราต้องทำงานเลี้ยงชีพนะครับผม เพื่อความอยู่รอดเนาะนะครับผมรายได้ก็ค่าใช้จ่ายที่อยู่ที่บ้านก็ ก็เยอะนะครับผม ก็ฝากแม่นะครับผมเป็นกำลังใจนะครับให้กับ นำโชคด้วยนะครับผม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผมได้ ทำคลิปต่อนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปนะครับผมความน่ารักนะครับผมให้กับแม่ๆได้ดูนะครับผม ไปอยู่ที่ไหนนะครับผมนำโชคก็ต้องสร้างความน่ารักให้กับแม่ๆ นะครับผมได้เห็นในช่องของเราเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ เลิกงามยามดีนะครับผมที่เราต้องพานำโชคออกเดินทางนะครับผมปลายทางเราก็อยู่ที่ จังหวัดภูเก็ตนะครับผมปลายทางเรานะครับผม ขอกำลังใจจากแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอกำลังใจจากแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ส่งกำลังใจนำโชคนะครับผมเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับผม นะครับฝากแม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ที่ส่งมอบให้กับนำโชคช่วงตกงานอยู่ที่บ้านนะครับผม ได้มีหญ้าได้มีอาหารต่อชีวิตนะครับผมจนมาถึงวันนี้นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่เราต้องเดินทางไปทำงานนะครับผม ก็ขอบคุณแม่ๆนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กับเรามาตลอดนะครับ ก็ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมที่เป็นกำลังใจนะครับให้กับครอบครัวพังนำโชคนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามความน่ารักนะครับผมให้กับนำโชคตลอดไปด้วยนะครับผม นะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผมเจอกันไลฟ์หน้านะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้แม่ได้ดูนะครับผม สวัสดีครับ